สวัสดีครับ นายเบิ้ม DIY ตู้ไม้อัดนะครับที่ มีบานพับลักษณะนี้นะครับ ใช้ไปนานๆอาจจะเกิดแตกได้นะครับ วิธีแก้ไขยังไงเราไปดูกันครับ พวกเศษไม้อัดที่แตกแบบนี้ ให้แกะทิ้งหมดเลยนะครับ แล้วก็พวกเศษที่ผุๆแบบนี้ให้เอาออกให้หมดนะครับ จากนั้นก็ทำความสะอาดนะครับ ผมจะใช้ขวดน้ำนะครับ เป็นขวดน้ำดื่ม มาตัดเพื่อ จะทำเป็นบล็อกที่ใส่ลงไป แทนบานพับนะครับ ตัดออกมาในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ม้วนให้ได้รูปทรงแบบนี้นะครับ มันก็จะพอดีกับบล็อกที่เราใส่บานพับลงไปนะครับ จากนั้นก็นำเทปกาวมาติด ผมจะใช้ขี้เลื่อยนะครับ กับกาวลาเท็กซ์ติดไม้นะครับ ผสมกัน ผสมให้เข้ากัน แล้วก็ อุดลงไปบริเวณที่เป็นรอยแตกนะครับ กดลงไปแน่นนะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งผมจะใช้ขี้เลื่อย ผสมกับเบกกิ้งโซดานะครับ ผงฟูหนึ่งส่วน ขี้เลื่อยหนึ่งส่วนนะครับ ผสมลงไป ผมจะใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ แล้วตามด้วย กาวร้อนนะครับ เพราะว่าถ้าใส่ลงไปหมดขวดข้างล่างมันจะไม่โดนกาวนะครับ จะทำให้ไม่แข็งนะครับ แล้วก็ใส่อีกส่วนหนึ่งลงไป แล้วค่อยหยอดกาวร้อนลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ แป๊บเดียวก็จะแข็งแล้วนะครับ ส่วนอีกฝั่งที่กาวลาเทกผสมกับขี้เลื่อยยังไม่แข็งนะครับ ต้องรอให้แข็งก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะยึดบานพับนะครับ ก็ใช้เวลานานนะครับ เกือบเกือบวันหนึ่งเลยนะครับ ไปที่กาวลาเทกแห้งนะครับถ้าใช้งานจริงๆผมแนะนำให้ใช้ขี้เลื่อยผสมกับเบกกิ้งโซดานะครับ เพราะว่าจะเร็วกว่าแล้วก็ไม่เสียเวลาด้วยนะครับเวลาทำ แต่ถ้าเป็นกาวลาเทกผสมกับขี้เลื่อยนี่จะต้องรอนานนะครับ รอเป็นวันเลยนะครับ กว่ากาวจะแห้งแล้วก็มาเจาะยึดบานพับได้ก็เสียเวลานานนะครับ เมื่อกาวแห้งดีแล้วเราก็มาเจาะยึดบานพับเลยครับหลังจากติดบานพับเสร็จแล้วเราก็ไปประกอบใส่ตู้เลยนะครับ ประกอบเสร็จแล้วลองเปิดติดดูนะครับ ก็โอเคนะครับ ใช้ได้ครับ แข็งแรงดีครับ อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ความแข็งแรงและการใช้งานก็โอเคนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ